ถ้าสร้างเครื่องแบบนี้ได้นะครับ บอกเลยว่าคุณได้งานระดับ100 ล้าน อันนี้อาจจะเป็นเทคโนโลยีใหม่สำหรับวันนี้นะครับ นี่แหละครับเป็น solution Toyo ครับ สวัสดีครับนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องตัวนี้นะครับสุดยอดเทคโนโลยีของ Toyo นะครับ Actuator ตัวนี้นะครับอาจจะเป็น Actuator ที่ 32 แกนอยู่ในเครื่องเดียวกัน และเครื่องนี้นะครับไม่ใช่แค่แกน Actuator อย่างเดียวนะครับ ยังมี Linear Motor นะครับครั้งแรกในโชว์ในเมืองไทยที่โชว์เป็นแอปพลิเคชันของ Toyo นะครับ ปีนี้จะมีใหม่ๆ ก็คือ Actuator แกนพวก Linear Motor นะครับใช้ในแอปพลิเคชันหลัก Linear Motor ครับของ Toyo ก็คือว่ามันเหมือนแถบแม่เหล็กรถไฟแถบแม่เหล็กที่วิ่งที่เซี่ยงไฮ้ครับก็คือ ใช้กระแสไฟฟ้ากระแสแม่เหล็กให้รถไฟวิ่งลอยบนราง แล้วในรางเนี่ยครับจะมีแม่เหล็กคือ SN SN เนี่ยครับเรียงด้วยกันนะครับถ้าเราสังเกตตัวนี้ครับคือตัวนี้มันจะได้วิ่งได้ความเร็วที่สูงที่สุดนะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2,500 มิลลิเมตร per second และส่วน accuracy มันจะบวกลบอยู่ที่ 2 ไมครอนนะครับ ฟังให้ดีๆ 2 ไมครอน จริงๆนะครับคุณไม่ได้ฟังผิด ผมก็อึ้งทีแรกนะครับ แล้ว speed นะครับ 2,500 มิลลิเมตร per second เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันพวกนี้ในบ้านเราบอกว่า เอ้ย มันไฮเทคขนาดนี้มันได้ใช้หรือเปล่า จริง ๆ มันได้ใช้นะครับ มันได้ใช้กับบริษัทที่ทำแอปพลิเคชัน อย่างเช่น Microchip อย่างเช่น WD อย่างเช่น Seagate อย่างเช่น พวกนี้นะครับ เขาต้องใช้แอปพลิเคชันพวกนี้ไว้หรือว่าบริษัทที่ผลิตไมโครชิปหรือว่าที่ Assembly พวกมือถืออนาคตที่จะกำลังเข้ามาในเมืองไทยบ้านเรา ที่หลังจากโควิดช่วงเวลานี้ครับมันเข้ามาในบ้านเราเยอะมาก ผู้สร้างเครื่องถ้าได้เทคโนโลยีแบบนี้ได้ศึกษาได้เรียนรู้ต่อไปคุณจะได้สร้างเครื่องตามความต้องการของลูกค้านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันมีเกณฑ์ แต่ละเกณฑ์พวกนี้ครับสามารถได้ถ้าสนใจนะครับ เราจะได้เรียนรู้แล้วตัว control พวกนี้นะครับ ให้เห็นนะครับเรา synchronize ด้วย 32 แกนด้วยกัน ทั้งเครื่องนี้ครับเป็นเครื่องที่ assembly USB โดยที่ไม่ต้องมีคนเลยครับ อันนี้ครับคือ Toyo ไฮไลท์ของ Toyo ของปี Metalex ปีนี้นะครับ แนะนำเรียบร้อยแล้วครับปีนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ